ไปสั่งข้าวกันจ้ะ ทุกคนตอนนี้เราสั่งกะเพราปลาหมึกไปแล้ว แล้วก็จะมา enjoy กับวิว ร้านของเขาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ร้านแบบนี้เลยของชาวเรือประมง นี่นะทุกคน บรรยากาศดีแล้วก็ได้แบบกินอาหารอ่าพื้นบ้านที่แบบขึ้นมาเลย ไปเอาแบบวัตถุดิบที่ทะเลแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็ทำให้เราเลยทุกคนโอ้ไปดูคุณลุงที่ตรงนั้นดีกว่ากำลังจะปล่อยเรือลงไปแล้วไปเร็ว ว้าว Amazing มากอู้ลุงเก่งมากอะ Oh my god ทุกคนว้าวนู่นนู่นแกเอาลงนั่นน่ะ เรือมีสามสี่ลำ วันนี้มีคลื่นนะ เมื่อวานไม่มีนะทุกคนเนี่ย น้ำกำลังขึ้นเห็นไหมโอ้ว้าวสุดยอดเลย ไป เร็ว <laughs> มีอามีอามีความงง นี่เราไปเดินผ่านเรือกันทุกคน สาหร่ายสาหร่ายสีเขียวแล้วกำลังจะออกไปแล้วกำลังจะออกไปหาหมึกหาปลาคิดว่าวันนี้ก็น่าจะได้หมึกกันเยอะเนี่ยน่าจะเรือหมึกอะมีไฟล่อด้วยเห็นไหมว้าวไอ้นี่เขาเอาสมอ เอาสมอมาใส่ตรงนี้นี่เนี่ยมาดูมาดูมาดู เราปล่อยดีไหม <laughs> เราปล่อยไหมเห็นไหมทุกคนบรรยากาศดีมากเลย หาดบ้านกูดนะคะ ก็ขับรถมาเรื่อยๆที่จะไปทางดอนดอนสำราญอ่ะ ตรงนี้ว่าดอนสำราญหาดยาวถึงนู่นเลย เดี๋ยวเราขอเดินเล่นก่อนนะ ไปละปูเงียบเลยนี่นะปูน้อยอ่ะปูวิ่ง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 ปูวิ่งนี่นี่ที่เขาบอกว่าปูเสฉวนนะ